หลายคนที่ใช้ Galaxy Note 5 ตอนนี้ครับอาจจะเจอปัญหาลอง เอา S Pen เสียบกลับหัวกลับหางเข้าไปแล้วติด เนี่ยเอาไม่ออกแบบนี้นะครับ คือถ้าแบบนี้เนี่ยตัว S Pen มันจะเข้าไปถึงตัวล็อกเลเวล1ซึ่งนั่นคือเซ็นเซอร์จับปากกาใช่ไหมถ้าดึงฝืนดึงออกมาเนี่ยเซ็นเซอร์พังครับ วิธีนี้เนี่ยยังสามารถจะดึงออกมาเองได้นะครับ แต่เราก็ไม่แนะนำให้สอดเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ไม่แนะนำนะครับ ดึงออกมาเองได้ด้วยหลอดพลาสติก หลอดพลาสติกมาทำยังไง เอามาตัดให้มันเล็กๆ แค่นี้พอครับ แค่นี้ เพื่อที่จะสอดเข้าไปในช่องของ S Pen เพื่อผลักตัวเซ็นเซอร์เลเวล1เนี่ยให้มันหลบไปอยู่ด้านข้าง แล้วเราก็ค่อยๆดึง S Pen ออกมา เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เมื่อตัดหลอดเสร็จแล้ว เราก็จะสอดเข้าไปแบบนี้ครับ สอดไปที่ด้านในแบบนี้ครับ จับ S Pen ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะหลุด เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่จับ S Pen ไว้ เวลาสอดหลอดเข้าไปแล้วมัน S Pen มันเลื่อนไปถึงตัวล็อกเลเวล2เนี่ย คราวนี้หมดสิทธิ์ครับ ดึงออกมาเองไม่ได้ต้องศูนย์อย่างเดียวนะครับ ต้องระวังนิดนึง ก็จับ S Pen ไว้แล้วก็สอดตัวหลอดเข้าไปครับ นี่ครับดึง S Pen ออกมาช้าๆครับ วางพร้อมกันหลอดนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ติดตรงช่วงปลายนิดนึงครับ ตรงนี้ก็มันจะนั่นนิดนึงเพราะว่าแต่ก็ดึงออกมาได้ครับเพราะมันหลุดจากตัวล็อกเลเวล1มาแล้วเนี่ยครับเรียบร้อย ก็ต้องขอเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่าเอา S Pen เนี่ยใส่กลับหัวกลับหางเข้าไปในช่องของ Galaxy Note 5 นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าพอมีวิธีช่วยให้ดึงออกมาได้เองเนี่ยก็ยังมีโอกาสเสี่ยงอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นล็อกกับตัวล็อกจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเราพยายามดึงออกมาแล้วมันไปขัดเซ็นเซอร์จริงๆ ก็มีโอกาสที่เซ็นเซอร์มันจะพังได้อยู่นะครับ